ฝ่ายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ครับ โดยมีผักไปบนเรียนตามภาพถ่ายครับ เพื่อพักรับประทานอาหารครับ ใช้ระยะเวลาเดินทาง 2 กิโลเมตรเป็นเวลา 10 นาทีครับสำหรับที่หมายแรกนะครับ เมื่อรับฟังการสรุปเสร็จเรียบร้อยครับขออนุญาตเรียนเชิญแม่ทัพที่ 1ได้กรุณามอบ
การจิตอาสาพระราชทาน และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน กระผมพันเอกชัชวาลประโยชน์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทาน
แล้วนะครับ หน้าไปหัด มือลง น้องทหาร
ที่แม่เขาใช่ไหมอ๋อที่ของเราเองเลยใช่ไหม มาช่วยกันดูแลนะ
ผมขอบคุณแม่ทัพมากเลย
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ให้ความเมตตาครอบครัว
ใช่ไหมก็เป็นทหารของท่านนะ แล้วก็ท่านก็ดูแลคราวนี้ผมก็ไปทุกจังหวัดอะน้ำแล้วก็น้ำเอาที่ไหนน้ำไง สูบมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ
เรียนด้วยเลย
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มือลง เข้าร่วมพิธีทุกท่านกับผมพันเอกรัชเดชสุภาศูนย์หัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 15 เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพที่ 1 กับกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ ที่อยู่ยุทธโยธามณฑลทหารบกที่ 5 จำนวน 11 นายเข้าดำเนินการซ่อมแซมส่งมอบบ้านในวันนี้ ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาการดำเนินการได้รับการสนับสนุน
ขึ้นพอดี อ๋อ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับพร้อมครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
น้องทหารแต่งใช่ครับ ทหารครับ
หัวหน้ายอยผู้ย้ายอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
แค่ทำให้
อ๋อ
ชั้นสอง
นี่บอกว่าอันนี้
ของเราไป ห้องนี้ห้องแขก สูงดี สองชั้น
เดิมโครงหลังคามันสูงก็ดีขึ้นต่อเสาใช่ไหม ดูนี่ เก๋เก๋ดีมี
ตอนนี้เราไปกองหนุนแล้ว
คือมี